ตัว J ไหลลงมาคูณแปดคูณสิบเออหกสิบไปนะคะ โอ้โห ทุกคนครึ่งแผงคูณไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ว้าย มาค่ะช็อตนี้นะคะช็อตนี้นะคะรางวัลก้อนโตก้อนใจ
สงกรานต์จะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงตอสงกรานต์จะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่บาง
สวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราเช่นเคยกับช่อง lily นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ มาวันนี้เราไปดูกันในเกม luckyneko จากค่าย pg หรือว่าเจ้าแมวเหมียวนำโชคกันนั่นเองนะคะ วันนี้เจ้าแมวของเราจะปังไม่ปังมาเราไปลุยกันเลยไปเริ่มกันเลยนี่นะคะ วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่สามร้อยนะคะ มาไปเริ่มกันที่ bet ต่ำๆกันก่อนเลยจัดไปค่ะกับ bet สามนะคะ จัดไป auto ไปเลยสามสิบหมุนนะคะทุกคน แล้วรอบนี้เปิดทรอโบไปด้วยนะคะ มันจะได้ฮึบฮึบฮึบเออเร็วทันใจอย่างนี้นะคะทุกคนนะเออคลิปเรื่องเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะน้องๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามลอกเลียนแบบโอ้โหทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไปโอ้โหคูณไปคูณไปห้าจุดสี่สิบนะคะทุกคนไปอีกนะมารางวัลก้อนโตก้อนแรกกับ bet สามนะคะทุกคนจัดไปเลย super mega หนึ่งร้อยหกสิบจุดยี่สิบเออลุยต่อลุยต่อนะคะลุยต่อโอ้โหทุกคนปลาดิบเต็มแผงไปเจ็ดร้อยยี่สิบ สาหร่ายไหลตามนะคะ bet สามก็ปังได้นะคะทุกคนนะดูเอานะเออวันนี้แบบ bet สามมาแรงนะคะทุกคนยี่สิบแปดจุดห้าสิบไปอีกเต็มเต็มสามสิบ ว้ายคงไฟไหลต่อคูณไปค่ะเจ็ดสิบห้าเออมาเลยค่ะรางวัลก้อนโตก้อนใจของเรานะคะกับ bet สามอีกก้อนหนึ่ง super mega แปดร้อยเจ็ดสิบสองจากทุนสามร้อยตอนนี้ก็หนึ่งพันกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆนะถือว่าเยอะแล้วนะถือว่าได้อยู่นะทุกคนนะใครอยากตามน้องตัวนี้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเออแบบนี้เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วตัวนี้ถือว่าปังนะคะมาบาดิบกับ เอ วาย เชื่อมกันไปห้าสิบเจ็ดมาอีกไหมพัดนะคะคูณไปสิบเก้าจุดยี่สิบ เออมาเลยค่ะรางวัลก้อนโตนะคะรางวัลก้อนโตก้อนใจ super mega หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเออลุยต่อนะคะกับ bet สาม bet สามฮึบฮึบโอ้โหทุกคน scatter เข้านะคะมาเอาเรื่องนะคะจัดไปค่ะหมุนฟรีสิบรอบนะคะหมุนไปเลย วันนี้จากทุนสามร้อยนะคะจะได้จะจบที่เท่าไหร่ก็มารอลุ้นด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะ จัดไปคูณไปค่ะหนึ่งจุดยี่สิบไปต่อค่ะไม่พลาดสามตัว เก้าจุดหกสิบมาอีกไหมคะ มาอีกไหมคะโอ้โหเงียบ โอ้โหเงียบโอ้ทุกคนคูณไปคูณสิบไปค่ะสิบหกจุดห้าสิบมาอีกไหมคะ มาเลย หมุนฟรีอยู่ที่ห้าครั้งนะคะตอนนี้กับคูณสิบ ถือว่าปังอยู่นะคะแบบตัวนี้แบบเล่นมาหลายตัวหลายตัวแล้วถือว่าตัวนี้ปังสุดนะคะก็เลยมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะใครอยากตามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนนะและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพราะว่าแบบตัวไหนดีๆตัวไหนปังๆก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะมาสิบเชื่อมวายไป แปดสิบหกจุดสี่สิบ มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตก้อนใจของเรานะคะจัดไปค่ะ super mega สองร้อยหกจุดสี่สิบเออปังอยู่นะปังอยู่นะเพื่อนๆมาคูณไปคูณไป โอ้ยสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหไม่มาค่ะทุกคนไม่มาแบบตัวคูณเราพร้อมมากเลยดูสิคะคูณไปอีกตัวนึงโอ้โหมารางวัลรวมจากหมุนฟรีนะคะ สองสามสามจุดเจ็ดสิบ เออก็สะสมไปนะคะทุกคนลุยกันต่อดีกว่ามาขยับเบสขึ้นไปแล้วกันโอ้โห โอ้โหคูณไป ห้าสิบสองจุดแปดสิบ เต็มแผงเลยนะมาอีกตัว A ไหลตามไป เจ็ดจุดยี่สิบ อุ้ยแมวทองเต็มนะคะทุกคนเจ็ดสิบห้าเออมาเลยค่ะรางวัลก้อนโตกับเบสสามนะคะน่าจะเป็นก้อนสุดท้ายของเรารางวัลมีการหนึ่งสามห้าเออจัดไปขยับเบสขึ้นไปนะคะแล้วไม่อยู่ที่เบสเดิมๆนะคะเพื่อนจัดไปกับเบสสิบเลยเพราะว่า ทุนเราก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะทุกคนเราขยับเบสขึ้นไปได้ถ้าอยากจัดเบสสิบเบสยี่สิบอะไรประมาณนี้ก็จัดกันไปได้นะคะมาตัว คิว ไหลลงมาคูณไปค่ะได้อยู่ที่แปดนะคะใหม่เอ้ยทุกคน ไม้พัดแล้วก็วายคูณไปค่ะสามร้อยหกสิบเอ้ยเต็มเต็มไปเลยนะตัวเจนไหลลงมาคูณคูณหกไปค่ะทุกคนโอ้โห โอ้โห มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ รางวัลก้อนโตรอบนี้นะคะ จัดไป เท่าไหร่คะสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเออรางวัลมีกะนะคะเออจัดไปจัดไปจัดไปโอ้โหเคกับสาหร่ายคูณไปคูณหกฮึบสามร้อยหกไปเต็มเต็มเลยนะ ไปเต็มเต็มเลยนะมารางวัลก้อนโตนะคะรางวัลก้อนโตสามร้อยหกเออก็จัดไปค่ะทุกคน ลุยต่อลุยต่อลุยต่อนะคะลุยต่อลุยต่อเออเออเออทุกคนเออทุกคน ไม่มาเลยอะทำไมเงียบกริบอย่างนี้คะทำไมเงียบกริบอย่างนี้คะกับเบสสิบนะคะทุกคนนะ ว่าเออทุกคนตัวสิบไหลลงมาไหลลงมาเออตัวเคไหลตามได้อยู่ที่สี่มาอีกตัวคิวเชื่อมวายไปฮึบเอ้ยไปอีกเต็มเต็มสิบสามนะคะมาเลยเอ้ยทุกคนเคกับไม้พัดนะคะเชื่อมโอ้โหสี่สิบแปด ตัว เจ ไหลลงมาคูณแปดคูณสิบเออหกสิบไปนะคะโอ้โหทุกคนครึ่งแผงคูณไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ว้ายมาค่ะช็อตนี้นะคะช็อตนี้นะคะรางวัลก้อนโตก้อนใจ super mega หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โอ้โห ปังไม่ไหวนะคะทุกคนนะจากทุนสามร้อยตอนนี้ก็สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะทุกคนนะ ถือว่าได้เยอะมาพอสมควรแล้วนะทุกคนนะถ้างั้นพี่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนใครอยากตามนะคะตัวนี้ตามในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้รวยกันทุกคนและกันเออ บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
การจะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงต่อสงกรานต์จะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่